สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับวันนี้มาชมเหรียญของพัทลุงอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบ100ปีนะครับของท่านอาจารย์คงวัดบ้านสวนนะครับ หลวงพ่อคงสิริมโตนะครับท่านเกิด2445นะครับแล้วก็มาจัดสร้างเหรียญนี้ที่วัดบ้านสวนในปี2545นะครับก็ครบ100ปีชาตกาลนะครับ หลวงพ่อคงสิริมโตนะครับวัดบ้านสวนควนขนุนพัทลุงเนี่ยท่านเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดบ้านสวนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นศิษย์สายเขาอ้อด้วยท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์เอียดนะครับ ศิษย์ของอาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับแล้วก็ท่านได้ศึกษาเพิ่มเติม ในตำราไสยเวทของท่านอาจารย์เท่าวัดเขาอ้อนะครับจนมีความรู้แตกฉานนะครับแล้วก็ทรงวิทยาคุณในวิชาแขนงนี้เลยนะครับ ในปี 2511 เนี่ยท่านอาจารย์คงและก็อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับได้เคยกันร่วมกันสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับข้าราชการแล้วก็ประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงอันตรายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ประวัติของท่านเนี่ยท่านเกิดเมื่อ 7 มกราคม 2445 นะครับเพื่อนๆในสมัยรัชกาลที่ 5 นะ บรรพชาครั้งแรกเนี่ยเป็นสามเณรก่อนนะครับเมื่อ 3 กรกฎาคม 2465 นะครับจากนั้นมาท่านก็ได้อุปสมบทนะครับเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2466 นะครับที่วัดดอนศาลานะ แล้วก็ในพ.ศ. 2500 นะครับท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูชั้นสัญญาบัตรนะครับที่พระครูพิพัฒนสิริธรนะครับเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2500 นะครับ ท่านมาละสังขารเนี่ยเมื่อวันที่ 23 กันยาพ.ศ. 2517 ตอนนั้นท่านอายุได้ 72 ปีพรรษาที่ 51 นะครับเพื่อนๆประวัติคร่าวๆของท่านก็ประมาณนี้นะท่านก็ถือว่าเป็นเกจิสายเขาอ้อของพัทลุงอีก องค์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านจะสร้างในปี 2516 นะครับ เหรียญนั้นก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับด้านหลังยันของเหรียญนั้นเนี่ยก็จะคือยันเนี่ยยันชุดนี้เลยนะครับที่อยู่ในหลังเหรียญรุ่นแรกของท่านนะ เดี๋ยวเราลองมาลงดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีคำว่า เนี่ยนะครับคงแล้วก็2445นะครับอันนี้ก็เป็น25นะครับ เนี่ยนะครับ45นะ100 ปีพอดีนะครับแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า100นะครับแล้วก็มีเสือหมอบอยู่ นะครับซ้ายขวานะครับท่านนั่งทับอยู่บนเสือนะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าที่ระลึกครบรอบ100ปีหลวงพ่อคงเนี่ยครับ สิริมโตนะครับ แล้วก็เป็นยันประจำตัวของท่านเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลายเซ็นของพ่อท่านพรหมนะซึ่งเป็นเจ้าวาดวัด บ้านสวนนะครับอันนี้ก็เขียนว่าวัดบ้านสวนควนขนุนนะครับจังหวัดพัทลุงเพราะวัดบ้านสวนนี้มีที่ควนมะพร้าวด้วยนะครับแต่อันนี้เป็นวัดบ้านสวนที่อยู่ที่ควนขนุนนะ โอเคเดี๋ยวเราลงกล้องกันสักนิดนะครับเพื่อนๆ จะได้เห็นรายละเอียดของเหรียญนะ เริ่มจากห่วงหูเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ห่วงหูเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลงมาก็จะเป็นฟอนต์ที่จมอยู่ในเนื้อเขียนว่าคงนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีลายกระหนกนะ ถัดลงมาก็จะเป็นรูปของท่านนะครับเห็นไหมแกะพิมพ์เป็นแบบ สวยงามเลยนะครับเม็ดตาเล็กๆข้างในยังชัดแจ๋วเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ พื้นผิวเหรียญสวยมากนะครับถือว่าเป็นพระที่แกะพิมพ์ได้สวยรุ่นหนึ่งเลยนะเห็นไหมครับริ้วจีวร ท่อนแขนนะครับ เส้นคอนะครับต่างๆเป็นงานที่ดีเลยนะครับบล็อกนี้นะครับ นี่นะครับมือประสานกันอยู่นะลงมาก็ จะเป็นสังคติมาถึงพื้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใต้สังคตินะครับก็จะเขียนว่า100นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะเลข100นะ แล้วก็มีเสือหมอบอยู่2ตัวนะครับ ซ้ายขวานะ นี่อาจจะเรียกเหรียญเสือหมอบเลยก็ได้นะครับส่วนด้านข้างนะครับซ้ายมือของเรานะก็จะเขียนว่า2445นะครับเป็นตัวฟอนต์ที่จมลงไปนะนี่เหมือนกันครับ2545ก็100ปีชาตการของท่านนะครับ เนี่ยนะครับเหรียญสภาพยังเดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้มาดูด้านหลังสักนิดนะครับ ด้านหลังห่วงหูเจาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่าคงอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะบรรยายนะครับว่าจะสร้างวาระอะไรนะครับเนี่ยนะครับ ที่ระลึกครบรอบนะครับ100ปีเห็นไหมครับ หลวงพ่อคงนะแล้วก็ฉายาท่านสิริมโตนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันตัวนี้นะครับซึ่งเป็นยันประจำตัวของท่านเลยนะเนี่ยนะครับ ยันอะตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็เป็นยันประจำตัวของท่านเหมือนกัน ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นลายเซ็นของท่านอาจารย์หลวงพ่อพรหมนะเนี่ยนะฮะ หรือว่าอ๋อไม่ใช่ครับเป็น สัญญาของท่านเลยนะครับโทษทีนะครับเพื่อน อ่านออกแล้วนะครับก็คือ สมณศักดิ์พระราชทานของท่านนะขอแก้นิดข้างหน้านิดนะครับ สมณศักดิ์ราชทานของท่านนะครับก็คือพระครูพิพิธสิริธรนะครับเป็นลายเซ็นของท่านนะเนี่ยนะครับ พระครูพิพิธสิริธรท่านได้รับเมื่อปี 5 ธันวาคม 2500 นะครับโทษทีนะครับเกือบผิดพลาดละ นี่นะครับวัดบ้านสวน อำเภอควนขนุนนะครับวัดบ้านสวนควนขนุนนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือสมณศักดิ์ของท่านนะครับพระครูพิพัฒน์สิริธรนะครับได้รับเมื่อปี 2500 ที่ระลึกครบรอบ100 ปีหลวงพ่อคงนะครับเนี่ยนะครับ สิริมาโตนะครับยันประจำตัวของท่านลายเซ็นแล้วก็วัดบ้านสวนควนขนุนพัทลุงโอเค นะครับนี่ด้านหน้าก็แกะพิมพ์สวยมีเสือหมอบนะครับแล้วก็พศซ้ายขวา ดูขอบตัดสักนิดนะครับขวามือของเรานะครับเพื่อน จะย่อลงไปหน่อย นี่นะครับขอบตัดเขาประมาณนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวย้อนนิดนึงนะครับเหมือนไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยนะครับประมาณนี้น้องเลื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราลองใช้วิธีการซูมดูนะครับ เนี่ยนะครับซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับส่วนด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับนี่นะสวยมากๆเลยนะเป็นเหรียญที่สวยเหรียญหนึ่งเลยนะครับแกะพิมพ์ได้สวยมากๆนะบล็อกสวยเลยนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ100 ปีหลวงพ่อคงวัดบ้านสวน นะครับควนขนุนนะ แล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ